ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาดู เทคนิคของผมนะครับในการเทรดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก็จะเป็นตัวนี้นะครับเหรียญตัวครับนะครับเข้าไป เมื่อสักครู่นะครับ ให้ดูประวัติ ผม ดูประวัตินะครับผมซื้อ ผมซื้อไว้ในราคา บ่ายหนึ่งของเมื่อวานนะครับเห็นไหมครับอันนี้นะครับ วันที่เก้านะครับซื้อได้ไว้ในราคาหนึ่ง เอสามสามหกนะครับ พอผมตั้งขายไว้เป็นสามสี่หกนะครับ เมื่อเวลาตีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ก็ตรงนี้ก็ขายได้แล้วกำไรผมจะไม่ไม่เยอะนะครับจะไม่เอาเยอะห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยเก็บนะครับ ทีนี้ เมื่อตะกี้นะครับผมได้ซื้อไว้แล้วนะครับ อ่า มาดูสามห้าศูนย์นะครับผมซื้อไว้ ตอนนี้มันกำลังวิ่งอยู่ไปสามห้าหกแล้วนะครับเนี่ยก็ต้องปล่อยผมตั้งขายไว้แล้วแหละเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับวิธีการที่ผมวิเคราะห์ หมายถึงเทคนิคของผมนะครับในการดูกราฟ เข้าไปที่กราฟนะครับ ว่าทำไมผมถึงซื้อ ผมซื้อเมื่อกี้นะครับ แต่ ไม่ได้ให้ดูตอนซื้อมาให้ดูตอน ตอนนี้เลยผมเข้ามาดูอีกทีคือกราฟมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ อ่า ผมย่อให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับให้ดูง่ายๆผม ก็เริ่มจากตีเส้นนะครับ ตีเส้นตรงนี้ วิธีดูของผมเป็นเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆผมจะตีเส้นอ่าถ้าเปลี่ยนสีให้ ผมจะตีเส้นล่างนะครับจากจุดล่าสุดนะครับ อ่าแล้วก็ไล่กลับมานะครับอันนี้จะเป็น เส้นแนวรับนะครับ แล้วก็มาไล่ดูนะครับว่าตรงไหนที่มันเป็นจุดเริ่มเห็นไหมครับตรงนี้เป็นจุดเริ่ม ผมก็จะมาใส่ ใส่เส้นตรงนี้อ่าอันนี้จะเป็นเส้นต้าน เส้นแนวต้าน แนวรับแนวต้านนะครับ ทีนี้ลองไล่มาอีกนะครับมันมีตรงไหนอีกไหม ลองไล่มาดูนะครับ ไล่กลับมาดู มันจะ ราคามันน่าจะ สัมพันธ์กันนะครับ มีไหม ถ้า นะครับยังไม่เห็นเดี๋ยวนะผมจะไล่ให้ดู ถ้าสมมติว่ามันลึกไป ดูนะครับ อ่าประมาณเริ่มจะเห็นละ ขอไล่ดูก่อนนะครับ ก็ต้องไล่มันไปเรื่อยๆนะครับไล่ดู แต่บางทีผมดู อาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับอาจจะดูนิดนึงแล้วผมก็ ซื้อเลยอ่ะสมมติตรงนี้ เป็นเส้น แนวรับของจุดนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาตีเส้นอีก นะครับว่าจุดแหลมของมัน อยู่ตรงไหน นะครับ ก็เส้นนี้ครับก็ตีไป นะครับก็จะดูสามเส้นก่อนนะครับ แล้วก็มาดูอันล่าสุดนะครับว่า มันอยู่ในระดับตรงไหน นะครับ ผมจะใช้วิธีการเทรดสั้นๆนะครับ ผมไม่ได้ ลากยาวอะไร สมมุติว่าตรงนี้นะครับมันเลยขึ้นมา มันเลยขึ้นมาจุดเนี้ย ในราคาอยู่ที่ เลยเส้นเหลืองไปแล้วนะครับ ตอนที่ผมซื้อไว้สามห้าศูนย์ ราคามันต้องอยู่อยู่ประมาณเรทตรงนี้นะครับ สามห้าสองนี่ราคามันโดดขึ้นมาทีนี้ ถ้าสมมติว่ามันโดดขึ้นอย่างเงี้ย ราคามันก็ไม่รู้ว่ากราฟมันจะขึ้นหรือจะลงนะครับแต่ว่ามันสามารถเลยเส้น แนวรับตรงนี้ขึ้นมาได้ผมก็กะว่ามันคิดว่ามันคงจะ ขึ้นมาประมาณแถวๆเราลองไล่ดูนะครับไล่กลับมาดูต้องตีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดู ตรงนี้ใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงจุดแหลมๆอันนี้เป็นเทคนิคนะครับของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เป็นแนวทางเอาไปต่อยอดฝึกดูนะครับอันนี้ เส้นบนสุดนะครับเห็นไหมครับ ราคามันน่าจะแตะขึ้นมาตรงเนี้ย สามหกสามอย่างเงี้ยนะครับแต่เราตั้งถ้าเราซื้อให้มันอยู่ในเรทประมาณ ตรงนี้นะครับกำไรไม่เยอะนะครับแค่ขึ้นตรงเนี้ยเราก็ได้นะครับเนี่ยอย่างผมซื้อไว้สามห้าศูนย์เมื่อกี้ผมซื้อไว้เนี่ยถ้ามันขึ้นมาสามหก ผมตั้งไว้สามหกศูนย์ หรือสามหกหนึ่งนี่แหละผมก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นราคาส่วนต่างก็จะเป็นกำไรนะครับตรงเนี้ยพอมันแค่มันดีดขึ้นมาตรงนี้เอง ครับ แต่การลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับกราฟมันก็อาจจะวิ่งลงได้นะครับไม่เสมอไปแต่ผมซื้อไว้ ตรงเนี้ยคือแพงแค่มันเด้งขึ้นมาปุ๊บ แล้วขายออกไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วค่อยมาดูกราฟแล้วซื้อเอาใหม่อย่างเงี้ยผมจะใช้วิธีแบบนี้นะครับ ประมาณอย่างเงี้ยกำไรวันละห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ย ต่อรอบนะครับอาจจะไม่ถึงสิบบาทหรอกครับอยู่ที่ทุนนะครับผมไม่ได้เล่นเยอะอะไรเล่นแค่เป็น อ่า ไอพอรู้ว่าเล่นเฉยๆไม่ได้เล่นเอาจริงเอาจังอะไรกันนั้นนะครับเป็น เป็นดอกเบี้ยครับวันละสามบาทห้าบาทนะครับมันก็ดีกว่าฝากธนาคารนะครับพูดถึงเรื่อง ฝากธนาคารเงินหมื่นหนึ่งนี่เดือนหนึ่งไม่ได้พอสามบาทสี่บาทเลยนะครับ อันนี้ถ้าเราได้ต่อวันวันละสามบาทก็เดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเคอะสามบาทห้าบาทครับประมาณนี้แล้วแต่ทุนนะครับ ผมตั้งไว้สามหกหนึ่งนะครับเห็นไหม ผมตั้งไว้สามหกหนึ่งเดี๋ยวมันดีดขึ้นมารอทิ้งไว้แล้วครับทิ้งไว้สักระยะถ้ามันไม่ขึ้นมันก็ร่วงลงแต่มันก็ต้องขึ้นใหม่อยู่ดีแล้วครับประมาณนี้แต่แต่เราซื้อให้มันอยู่ในเรทของเส้นที่เราตีไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ส่วนตัวของผมเองนะครับส่วนใครมีวิธีตรงไหนก็ แล้วแต่ความ เอาไปต่อยอดได้นะครับพิจารณา นะครับ ก็รอมันขึ้นครับตอนนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นวิธีคิดเล็กๆน้อยๆนะครับในการซื้อเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มขยับขึ้น มันจะมีขึ้นมีลงเราก็มาดูดูตรงนี้นะครับดูตรงมุมขวาเห็นไหมครับอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงต่ำสุดสูงสุดนะครับว่า อ่าเรทราคาเนี่ยมันมีส่วนต่างกันอยู่ตรงเนี้ยมี ต่ำสุดไปถึง สูงสุด ประมาณนี้มันมี ขึ้นไปเยอะเหมือนกันแล้วทีนี้เราก็จะ หาราคาที่มันอยู่ ระหว่างกึ่งกลางที่มันขึ้นนะครับ มันจะเป็นการขยับนะครับราคามันมีการขยับตรงนี้เราก็มันก็น่าเล่นนะครับเหรียญตัวนี้ ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ